ก้าคือแต่งโตงามแท้
อะกะแต่งโตเป็นเจ๊เม็งอันเด้
โอ้ยก้า คิดอยากกินลาบปลากับปิ้งปลาเด้เนาะ
กะปลาขาวขึ้นชื่อของบ้านเฮานั่นเด้ออม
ปะติล่ะ พวกเฮาก็ไปชวนพวกเอื้อย
ป่ะซั้นเฮา
คนอยู่บ่เนาะครับ
มีอยู่
เอื้อยโม เอื้อยตอม
ป่ะ พวกเฮาไปหาปลามากินเที่ยง
หาอยู่ไสล่ะ
ไปนาข้อยบ่ล่ะ เห็นมันมีคลอง เผื่อมันสิมีปลาอยู่
ไปอยู่บ่ตอม
ไปอยู่ แต่เฮ็ดการบ้านแล้วก่อนบ่ เหลือข้อเดียวเอง
น้องเข้ามานั่งถ่าเอื้อยก่อนได้บ่
โอเค
เดี๋ยวเขาขอไปเปลี่ยนรถก่อนเด้อเอื้อย
โอเค
ป่ะเอื้อย ไปนาเขา
นาโตไปทางใดล่ะ
ออมมันฮู้อยู่
โอ้ย เป็นตาฮอดอยู่บ่ล่ะเฮา
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ไส นี่บ่แม่นนาเฮาเด้นี่ นาเฮาเลี้ยวไปทางพู้นพู้น นี่ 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 นาเฮาฮอดแล้ว นี่ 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 นาเฮาฮอดแล้วนี่
นี่บ่นาโต คือบรรยากาศดีแท้
นี่ละนาเฮา
พวกเอื้อยบ่ต้องลงไปดอก เดี๋ยวเขาลงไปเอง
คันซั้นพวกเอื้อยก็สิไปเก็บฟืนมาดังไฟถ่า ป่ะโม ไปเก็บฟืนมาดังไฟ
ไปติล่ะเฮา
ป่ะก้า ไปตึงแห
ไสล่ะปลาออม อยู่ในแหนี่ล่ะ ป๊าด ออมคือมีแต่ปลาตัวงามๆแท้
อุ้ย ก้าคือแต่งตัวงามแท้
อะกะแต่งโตเป็นเจ๊เม็งอันเด้ คนดังของชุมชนบ้านปลาขาวเฮา ท่องได้ฮอดแม่คูณแม่ 5 ล้านพู้น แถมยังจำชื่อในห้องได้อีก เก่งบ่ล่ะออม
เก่ง
โอ้ย ออม ปลาคือมีแต่ตัวงามแท้ ตัวใหญ่บ่ต้องคั่วเด้อ ไว้ถ้าปิ้งออม
โอเค ตัวน้อยเอาลาบเนาะ
โอเค
ป๊าด ปิ้งปลาคือเป็นตาแซ่บแท้
มาเด้อน้องๆ กล้าออมมากินข้าว
นี่น้อง ปิ้งปลากับลาบปลาเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ลองกินเบิ่ง
อร่อย
แซ่บอยู่บ่น้อง
แซ่บอยู่เอื้อย
เออ กิน กินเฮา น้อง เป็นหยัง
ก้างคาคอ
เอาเขาลงไป
ลงแล้วเอื้อย
เออ
ปาติล่ะ ข้าสันนั่งก็ไป โอ้
ไม่ยืนอยู่นี่อะ
สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น บ่ต้องกลัวเด้อ
กูจะเฮ็ดเอง กูจะเฮ็ดเอง